ปุ๋ยของต้นกล้า Lifestyle Segmentation ต่างรูปแบบชีวิตต่างความต้องการ การแบ่งส่วนการตลาด หรือภาษาอังกฤษแปลว่า segmentation คือการแบ่งกลุ่มลูกค้าตามลักษณะต่างๆ เพื่อให้ได้กลุ่มลูกค้าที่มีความต้องการคล้ายๆกัน อยู่ด้วยกัน และมีความต้องการแตกต่างกัน อยู่แยกจากกัน ซึ่งทำให้ธุรกิจสามารถเลือกลูกค้าที่ตนคิดว่าจะตอบสนองความต้องการได้ดีมาเป็นกลุ่มเป้าหมาย ช่วยลดการแข่งขันที่รุนแรงในการดึงลูกค้ากลุ่มเดียวกัน รวมทั้งสร้างความพอใจให้กับลูกค้าได้มากกว่า เพราะทราบความต้องการเฉพาะเจาะจง เรามักจะคุ้นเคยกับเกณฑ์การแบ่งที่สังเกตได้ง่าย อย่างลักษณะของบุคคล เช่น เพศ และอายุ แต่ธุรกิจยังสามารถใช้ลักษณะอื่นๆ เช่น พฤติกรรม นิสัยใจคอ หรือรูปแบบการดำรงชีวิตมาเป็นเกณฑ์ได้อีกด้วย ในตลาดซอฟต์ดริงก์หรือเครื่องดื่มที่ไม่ผสมแอลกอฮอล์ ธุรกิจมีการเลือกการใช้เกณฑ์ด้านนิสัยใจคอ คือความเป็นผู้รักสุขภาพในการแบ่งกลุ่มการตลาด ทำให้ผู้ที่อยู่ในตลาดน้ำผลไม้สามารถสร้างตำแหน่งผลิตภัณฑ์ในการเป็นเครื่องดื่มที่ดีต่อสุขภาพ แยกออกมาจากตลาดน้ำอัดลมได้ เมื่อแบ่งกลุ่มลูกค้าผู้รักสุขภาพออกมาแล้ว แต่ละธุรกิจยังมีการใช้เกณฑ์อื่นๆ มาแบ่งเพิ่มเติมเพื่อตอบสนองลูกค้าได้ถูกต้องมากขึ้น ซึ่งสุนทรามองเห็นช่องว่างที่ยังไม่มีใครตอบสนอง นั่นคือกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่ชอบความทันสมัย มีรูปแบบการดำรงชีวิตที่เร่งรีบ จึงทำให้สุนทราสามารถวางตำแหน่งสินค้าของตนได้ชัดเจน คือบรรจุภัณฑ์ที่สวยงามดูทันสมัย ช่องทางการจัดจำหน่ายที่ตอบรับกับชีวิตของคนกลุ่มนี้ ที่มีการเดินทางโดยสารด้วยรถไฟฟ้า หรือซื้อของในร้านค้าทันสมัยสะดวกซื้อ ทำให้กลยุทธ์ทางการตลาดของสุนทราสอดคล้องกับวิถีชีวิตของคนเมืองได้เป็นอย่างดี แต่ที่สำคัญที่สุด คือสุนทรายังคงไม่ลืมความต้องการหลักของกลุ่มผู้รักสุขภาพ ผลิตภัณฑ์ของสุนทราจึงมีความสะอาด ไม่ผสมน้ำให้เจือจาง ไร้สารที่เป็นอันตราย ผ่านกระบวนการน้อยที่สุด เพื่อคงคุณประโยชน์ได้มากที่สุด เรียกได้ว่าได้ทั้งความทันสมัยและคุณประโยชน์ โดยไม่ต้องทิ้งอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่น ได้ความทันสมัยแต่ประโยชน์น้อย หรือได้ประโยชน์สูง แต่ว่าดูเชยเชยยังไงล่ะคะ
และนั่นคือเรื่องราวของสุนทราน้ำผลไม้และสมุนไพรกับกลยุทธ์การตลาดการแบ่งส่วนตลาดด้วยวิถีชีวิตนะคะซึ่งสุนทราสามารถจะพัฒนากลยุทธ์ให้ตอบสนองกับชีวิตเร่งรีบของคนเมืองได้เป็นอย่างดีค่ะช่วงท้ายคุณสุพัฒน์ยังมีข้อคิดดีๆในการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จมาฝากคุณผู้ชมเชิญเลยค่ะ
สำหรับน้ำผลไม้สุนทรานะครับ สิ่งที่ผมภูมิใจมากที่สุดก็คือได้ทำผลิตภัณฑ์ที่มีประโยชน์มีคุณภาพต่อสุขภาพ ให้แก่ลูกค้าทุกท่านนะครับนำเสนอสิ่งที่ดีให้กับลูกค้านะครับแล้วก็อยากจะให้ผู้ที่สนใจได้มองถึงจุดนี้ว่าเราทำธุรกิจเนี่ยนอกจากเราจะทำสินค้าทำผลิตภัณฑ์ต่างๆแล้วเนี่ยเราได้คำนึงถึงสิ่งดีๆที่จะส่งไปให้กับลูกค้าผมว่าเป็นหัวใจที่สำคัญที่ทำให้น้ำผลไม้สุนทราประสบความสำเร็จนะครับ
ขอขอบคุณ บริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชน บริษัทช.การช่างจำกัดมหาชน บริษัท CK Power จำกัดมหาชน บริษัทมโนภาพจำกัด ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมโดนัทเพอร์เฟคต้าสลิม และเกษตรศาสตร์ Business School
ท้ายสุดนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามชมรายการค่ะถ้าต้องการชมรายการย้อนหลังหรือหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะสามารถไปที่ Facebook Fanpage และ YouTube ชื่อเดียวกันค่ะต้นกล้าทีวีโชว์ สำหรับสัปดาห์หน้าต้นกล้าธุรกิจจะมีธุรกิจที่น่าสนใจมานำเสนออีกเช่นเคยค่ะสัปดาห์นี้รายการต้นกล้าธุรกิจรายการที่นำเสนอเรื่องราวของคนกล้าพลิกแนวคิดธุรกิจจับทิศสู่ความสำเร็จต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
เน้นการทำผลิตภัณฑ์น้ำผลไม้แล้วก็น้ำสมุนไพร
ค่ะ ค่ะ
นะครับที่มีรสชาติอร่อยมีคุณภาพดีนะครับผลิตสดใหม่ทุกวันด้วยความหลากหลายของสินค้า
ค่ะ
และตัวน้ำผลไม้ที่มีสีสันของมันเนี่ย
ค่ะ
เราดึงออกมาเป็นจุดเด่นแล้วก็เน้นความเรียบง่ายของผลิตภัณฑ์
ค่ะ
นะครับมันจะทำให้ดู modern ขึ้นด้วยเหมือนกันให้พนักงานขายเขามีความรู้สึกเหมือนว่าเขาเป็นเจ้าของร้านของตัวเขาเองนะครับเพื่อที่เขาจะได้ทำทุกอย่างเพื่อที่ทำให้ร้านของเขาเนี่ยประสบความสำเร็จต้องมองว่าเราทำผลิตภัณฑ์ให้มีความหลากหลายแล้วก็มีความน่าเชื่อถือในเรื่องความสดใหม่สะอาด
ค่ะ ค่ะ
ให้ลูกค้าได้มีความมั่นใจ